คุณฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่หรือยังครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกตอนนี้มีบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงฟรีโดยสามารถติดต่อขอรับได้ที่โรงพยาบาลของรัฐและสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการใกล้บ้านครับวันนี้ผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ของศูนย์สาธิตบริการสำนังกงานป้องกันควบคุมโรคที่7จังหวัดขอนแก่นตามผมไปดูข้างในเลยครับ ครับและตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้นักการสำนังกงานป้องกันควบโรคที่7จังหวัดขอนแก่นนะครับอยากจะเรียนถามท่านสักนิดหนึ่งนะครับว่าวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นั้นสำคัญอย่างไรและกลุ่มใดบ้างที่จะต้องรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่สำหรับปีนี้ครับครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้มีความสําคัญมากนะครับเพราะจะช่วยลดการติดเชือ้อลดความรุนแรงแม้แม้ว่ายังอาจจะติดได้บ้างแต่ก็ช่วยลดความรุนแรงทําให้ลดการเสียชีวิตนะครับลดอาการรุนแรงที่ต้องนอนพักรโรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เชิญชวนนะครับให้มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ออปีละหนึ่งครั้งนะครับเพราะว่าภูมิเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ1ปีนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราจะฉีดให้หลักๆเนี่ยในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเพราะบุคลากรกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะครับกลุ่มที่2อเนี่ยนะครับอันนี้คือประชาชนกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายซึ่งมีอยู่ทั้งหมด7กลุ่มเสี่ยงนะครับก็มีหญิงตั้งครรภ์น,นะครับตั้งแต่อายุครรภ์12สัปดาห์ขึ้นไป ที่2คือเด็กอายุ6เดือนถึง2ปีทุกคนนะครับและกลุ่มที่3คือผู้ที่มีโรคเรื้อรังนะครับเช่นปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับหรือ COPD นะครับหอบหืดนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เราเรียกว่า s t ต o k e นะครับผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระยะที่ได้รับขคมีบําบัดนะครับแล้วผู้ป่วยเบาหวานนะครับกลุ่มถัดไปคือผู้สูงอายุครับที่มีอายุ6 5ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย นะครับที่หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับคือผู้ที่ติดเชื้อเอสวีที่มีอาการอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ผู้ที่มีโรคอ้วนนะครับคือมีน้ําหนักมากกว่า100กิโลกร,รมัมแล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ที่พิการทางสมองช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะครับอันนี้คือประชาชน7กลุ่มเสี่ยงนะครับที่สมควรที่จะต้องฉีดทุกปีนะครับอันนี้ย้ำนะครับว่า ควรที่จะต้องฉีดทุกปีนะครับและกลุ่มสุดท้ายที่ปีนี้เนี่ยเราเพิ่มความห่วงใยนะครับในเรื่องของโครงการราชธรร์บรรสุนะครับคือกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำนะครับอันนี้เนี่ยจะมีการฉีดวัคซีนค่าปัจจัยนะครับให้กับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องจ้าจ๋านะครับพยาบาลของศูนย์สาธิตบริการสนักง,งานป้องกันควบคุมโรคที่7จังหวัดขอนแกน่นเดี๋ยวให้น้องจ้าจ๋าแนะนําขั้นตอนการรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นิดนึงครับ ในส่วนของการให้บริการวัคซีนนะคะก็จะประกอบด้วย6ขั้นตอนค่ะในการให้บริการก็คือขั้นตอนที่1นะคะเราจะตรวจสอบสิทธิ์นะคะลงทะเบียนแล้วก็คัดกรองเบื้องต้นก่อนค่ะในการรับวัคซีนนะคะโดยที่ท่านยืน่นบัตรประช,ชาชนของเรานี่ค่ะในหน่วยบริการทุกแห่งนะคะอันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการวัดสัญญาณชีพนะคะชั่งน้ําหนักแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับวัคซีนนะคะที่3มนะคะเราจะคัดกรองความเสี่ยงค่ะในเคสที่มีปัญหาต้องพบแพทย์ก่อนให้บริการนะคะ ขั้นที่4เราก็จะให้บริการวัคซีนค่ะว่า,าเป็นวัคซีนชนิดไหนให้บริการตรงส่วนไหนเนะาะขั้นตอนที่5ก็จะพักสังเกตอาการหลังร,รับวัคซีน30นาทีนะคะแล้วก็บันทึกการรับวัคซีนในระบบค่ะในส่วนของขั้นตอนที่6ก็จะเป็นเรื่องของการวัดความดันก่อนกลับแล้วก็ติดตามอาการไม่พึงประสงค์ในช่วงของ7วันแรกแล้วก็30บวันค่ะขอบคุณค่ะ น้องเบลครับหลังฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงบ้างครับไม่เจ็บเลยค่ะพี่ๆที่นี่นะคะบริการดีมากเลยค่ะและเบลนะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะประชาชน7กลุ่มเสี่ยงค่ะเข้ามารับวัคซีนเพื่อลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตนะคะจากโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะครับประชาชนใน7กลุ่มเสี่ยงควรได้รับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่โดยสามารถขอรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้ที่โรงพยาบาลของรัฐและสถานพยาบาลของเอกชนทุกแห่งที่เข้าร่วมโครงการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ